ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมารื้อแปลงต้นหอมนะคะ ต้นหอมแบ่งออกไปค่ะ เพราะว่าเราจะเอาโต๊ะที่เราเคยวางแคคตัสนะคะ มาวางตรงนี้เนาะเพื่อที่เราจะทำการปลูกผักบนโต๊ะค่ะ ซึ่งก็จะปลูกในกระถางแล้วก็ในถุงดำนะคะ แล้วก็จะทำการรื้อดินแล้วก็รื้ออิฐตรงนี้ออกไปค่ะ เพื่อที่จะเอาโต๊ะมาวางค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นต้นหอมที่เราถอนออกจากแปลงนี้ทั้งหมดนะคะ ก็หัวก็ยังไม่ค่อยใหญ่นะคะ เพราะว่าเราปลูกมา 2-3 เดือนนะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยได้บำรุงดูแลใส่ปุ๋ยนะคะ หัวเขาก็เลยไม่ใหญ่อะค่ะ วันนี้ก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปดองค่ะ ถ้าเราทำอย่างอื่นก็คงกินไม่ทันนะคะ ต้องดองอย่างเดียวค่ะ แต่ก็จะแบ่งใส่ตู้เย็นไว้ทำกับข้าวด้วยค่ะ ผักในสวนนะคะ วันนี้ก็เก็บบวบหอมได้นะคะ3ลูกเนาะแล้วก็ชมจันทร์นะคะ ชมจันทร์นี้ก็คือเราเก็บไม่ทันนะคะ ดอกเขาก็จะบานนะคะเขาก็จะบานช่วงเย็นๆนะคะ แต่ตอนช่วงกลางวันเราไม่ได้ออกมาเก็บนะเพราะว่าช่วงนั้นก็คือแดดร้อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกมาเขาก็เลยจะบานนะคะ